ความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง โรงพยาบาล Praram เก้า จึงขอนำเสนอคลิปสั้นๆเกี่ยวกับการป้องกันการพลัดตกหกล้มในผู้ป่วยเด็ก ด้วยความเป็นเด็ก เด็กทุกคนย่อมมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มอยู่เป็นพื้นฐาน และเด็กบางคนก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยปัจจัยต่างๆ เช่นอายุ โรคหรือสภาวะที่เป็นซึ่งอาจส่งผลต่อการเคลื่อนไหวหรือการทรงตัว ยาบางอย่างซึ่งอาจมีผลข้างเคียงทำให้ง่วงหรือมึนงง และในการมาอยู่โรงพยาบาล ซึ่งมีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างไปจากบ้าน ทำให้มีความไม่คุ้นเคย ทางโรงพยาบาลจึงใคร่ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน ในการดูแลความปลอดภัยแก่บุตรหลานของท่านดังนี้ ถ้ามีถุงเท้ากันลื่น ควรนำมาให้เด็กใส่เมื่อเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล อย่าวางของเกะกะบนพื้น เพราะจะทำให้สะดุดหกล้ม ระวังขากางเกงของเด็กไม่ให้ยาวระพื้น ซึ่งอาจทำให้สะดุดได้ เมื่อเด็กนอนบนเตียง ให้ยกราวกั้นเตียงทั้งสองข้างขึ้นตลอดเวลา อย่าปล่อยให้ผู้ป่วยเด็กวิ่งเล่นตามลำพัง หากมีเสาน้ำเกลือ ให้ระมัดระวังเวลาพาเด็กลุกเดิน เพราะอาจสะดุดเสาหรือใส่น้ำเกลือแล้วล้มได้ เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มได้บ่อย การให้เด็กกระโดดเล่นบนเตียง การที่เด็กพยายามลงจากเตียงเอง การเอื้อมมือหยิบของจากโต๊ะข้างเตียง ซึ่งส่วนใหญ่อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นในเวลาที่ผู้ดูแลเผลอตัวไม่ทันระมัดระวัง ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย พ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลไม่ควรละสายตาจากเด็กหรือหันหลังให้เด็ก ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาล Praram เก้า